กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็แอดจะพามาสรุปแนวทางเม็ดเดียวกันก่อนนะคะ แอดมินให้เด่น 8 กับ 4 นะคะ ใครชอบ 4 ก็เข้าอยู่นะ รูด 4 เข้าอยู่ 49 42 นะ ส่วนใครรูด 8 นะคะ รูด 8 ก็มา 89 นะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้นะคะ 85 นะคะ ตัวเน้นตัวชอบให้ได้เฮกันนะคะ ถ้าใครรูด 4 ก็เข้าอยู่ 2 น้อยนะคะ ถ้าใครรูด 8 ก็เข้า 2 น้อยนะคะ น้อยพิเศษแล้วก็น้อย ปกตินะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันที่ 21 ต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ 1 กับ 3 นี้ไม่มานานแล้วนะคะเนาะ ให้เด่นไปที่ 3 กับ 1 นะคะ แอดมินจะฟันไปที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 39 31 35 32 แล้วก็ 34 นะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ลืมสรุปใบน้อยให้อีกไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มารับชมของวันที่ 21 ต่อนะคะ นี่ใบน้อยนะคะ ใบน้อยนำโชคนะคะ ของวันที่ 21 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ เราก็จะมารับชมนะคะ สูตรมัดรวมต่อเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะแอดมินอาจจะปรับเปลี่ยนสูตรให้นะคะ จะเป็น เน้นให้นะคะน้อยพิเศษน้อย เฉพาะกิจคู่กับนอยปกตินะคะ แล้วก็นอยพิเศษนะคะ จะเป็นคู่กับนอย VIP นะคะเนาะเดี๋ยวจะลองทำดูนะคะแอดมินก็ยังไม่กล้าลงนะคะแอดมินก็ ทำไว้แล้วนะคะ แต่ว่าก็ดูเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอาลงให้พ่อแม่พี่น้องรับชมเนาะโอเคนะคะ เราก็มารับชมของ สูตรมัดรวมต่อเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาสรุปสูตรมัดรวมต่อนะคะว่าเข้าไหมนะคะ ก็76นะคะไม่เข้านะคะ49นะคะ49เข้าอยู่นะคะ49นะ49มานะคะให้เด่น4 07นะคะก็หลุดไปนะคะ89นะคะ89หลุดนะคะตารางกำลังวันของเราเข้านะคะ89 65นะคะ เข้านะคะ65ตัวเน้นตัวชอบตัวแปลงร่างให้นะคะ58นะคะก็เข้านะคะ58นะ42นะคะเข้านะคะ42นะเด่น2เข้านะคะส่วน71ก็คือหลุดนะคะสรุปแล้ว เข้า3นอยนะคะหลุดนอยพิเศษนะสูตรมัดรวมนะคะมัดรวมนี่หลุดแค่นอยเดียวนะนอยพิเศษ นอยเฉพาะกิจเข้าล่างนะคะพิเศษหลุดบนล่างนะคะปกติเข้าบนหลุดล่างโอ้ยเข้าบนล่างเลยนะคะเนาะส่วน VIP เข้าล่างอย่างเข้าบนอย่างเดียวนะคะโอเคนะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะอันนี้คือสรุปนะดูวันที่ด้วยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี 3 8 9 7 5 6นะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่3นะคะเด่น3กับเด่น3กับ 5ก็ชอบ8ก็ชอบนะพี่น้อง เด่น3กับ5ละกันนะคะ ว่าจะเอา8นะคะไม่เป็นไรนะคะ เด่น3นะคะก็จะมี3 1 3 5 3 9 3 9 3 6ส่วนเด่น5นะคะก็จะเป็น50อ้าวปากกาคนละสีแล้วทีนี้50 54 57 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 83 68 97 26 นะคะ 26 29 นะคะ 98 67 สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะเป็น 33 55 88 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 38 83 39 93 97 79 นะคะ 50 05 53 35 นะคะ เห็นไหมพี่น้อง ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า